นักเรียนนี่ตั้งใจเรียนจริงๆเลยนั่นนี่อ่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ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  อ่านักเรียนไปหยิบหนังสือมา นิชาทุกคนนี่แหละ ไปดูล็อกเกอร์ตัวเองว่ามีหนังสือไหม ได้ค่ะแต่หนูพกมาแล้ว หนังสือเล่มไหนก็ได้นะจ๊ะวิชาไหนก็ได้ เอ้ยวิชาอังกฤษสิ หรือว่าวิชาอะไรเนี่ย อ่ะ เป็น แฟ้มอ่ะที่ใส่แฟ้มไปไว้แล้ว หยิบออกมานะจ๊ะ สีไหนก็ได้เหมือนกันแค่แฟ้มสีไม่ได้เดียวกันนะจ๊ะ ค่ะคือ <laughs> นี่ไงของฉัน มันเป็นของใครก็ได้แต่ว่าเราแค่ใช้ ใช้กันอะ ทุกคนต้องมีนะจ๊ะนักเรียน อ่ะน่ารักจังเลยอ่ะเดี๋ยวครูจะไปหาของครูด้วยอ่ะ <laughs> อ่านักเรียนมีหนังสือไหมจ๊ะอ่ะ มีค่ะ <laughs> นี่เธออิงเอ้ยไม่ใช่นี่เธอป้าลม อะไร ครูเขา เขาครูเขาขำอะไรพูดขำไปขำมาอะไรของครูเขาเนอะใช่แล้วก็อ่ะอ่ะอยู่นั่นแหละอะไรของครูไม่รู้ เน่เน่พี่ชาป้าลมแอบเมาอะไรเรื่องครูนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวโดนหักคะแนนนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว โดนเนี่ย ค่ะค่ะ อ่ะตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนหน่อยอ่ะไปหยิบสีหรือดินสออะไรมาก็ได้ เดี๋ยวครูจะให้ลากเส้นดูนะไม่ต้องทำอะไรเพราะว่าครูเห็นนักเรียนเนี่ยเรียนหลายวิชาไปแล้วครูกลัวนักเรียนเหนื่อยครูก็เลยให้ลากเส้นอย่างเดียวนะจ๊ะ โอ้ขอบคุณค่ะ ใช้สีก็ได้ใช่ไหมคะสีเทียนได้ไหมคะครู ได้สิจ๊ะมีอะไรขีดนะแต่ว่าอย่า อย่าใช้เอ่ม ขนนกจิ้มหมึกวาดไม่เอานะ ค่ะหนูไม่มีอะค่ะ เฮ้ยป้าลมใช่อะไรเหรอ ครูเขาจะให้อะไรวาดโบราณอะไรขนาดนั้นเฮ้ย ขนนกจิ้มหมึกมันนานมากตั้งแต่สมัยฉันยังไม่เกิดมาเลยเนี่ย เดี๋ยวนี้มันมีปากกาแล้วครูรู้หรือเปล่าเนี่ย ใช่ใช่แอะแอะแอะแอบเมาเรื่องครูอีกแล้วใช่ไหมนี่เดี๋ยวหักคะแนนสองแต้มมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยโดนโดนเดี๋ยวโดนครูจะไปโทรหาพ่อแม่เธอด้วย ครูคะ ทีหลังอย่าทำอีกนะเข้าใจไหมนักเรียน ค่ะทีหลังหนูจะไม่เมาเรื่องครูแล้วค่ะหนูจะไปเมาเรื่องครูคนอื่นค่ะ เฮ้ยดีมากนักเรียน โอ้เธอดูสิอะไร ครูเขาไม่ให้เมาเรื่องครูแต่ครูเขาบอกว่าไปเมาเรื่องครูคนอื่นได้โหอะไรของครูเนี่ย ใช่ แอะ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  ค่ะหนูจะไม่ทำอีกแล้ว โอเคจ้า ฮ่าฮ่า ดึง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  ดึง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  นี่เธอ อะไร นี่ครูเขาเป็นอะไรตึงเดดึงดึงอีกแล้วอ่ะครูเขาเป็นอะไรอ่ะ ใช่วันนี้ครูบ้าไปแล้ว เด็กๆจ้าทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะพิชาป้าลม เอ่อเปล่าค่ะคุณครูเออแน่นะทำไมถึงทำหน้าแบบนั้น เออแน่นอนค่ะ เปล่าไม่ได้ อะไรล่ะคะ เออเออเออทำยังไงดีอะ ไปเข้าห้องน้ำไหมแกล้งครูบอกว่าขอไปเข้าห้องน้ำ เคเคเค เด็กๆจ้าแอบทำอะไรเนี่ยเออเออเออ คือคุณครูคะคือขอพวกหนูขออนุญาตไปปัสสาวะหน่อยนะคะ ได้จะนักเรียนแล้วทำไมไปกันสองคนล่ะ ไปคนเดียวสิ เออเออเปล่าค่ะคือคือหนูปวดฉี่ก่อนค่ะ เออหนูปวดฉี่คนที่สองค่ะปวดปัสสาวะคนที่สอง โอ้ยเด็กๆนี่ค่ะแอบไปเล่นในห้องน้ำแน่เลยนี่ เฮ้ย <laughs> นี่เธอครูเขาเป็นอะไรเนี่ย ใช่ใช่วันนี้ตอนแรกนะที่ฉันตกใจคือว่า ตกใจมากที่สุดคืออยู่ดีอะครูเขาเปิดหนังสือไปหน้าไหนไม่รู้แล้วเขาครูอยู่ดีๆครูก็พูดว่าตึงเดอระดึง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 ตึงเดอเดอดึงดึงดึงนั่นครูเขาเป็นอะไรอะ อืมอืมใช่ใช่ นั่นเสียงอะไรนะ หรือว่าพี่ชากับปั้นลมทำอะไรอยู่ในห้องน้ำ แน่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 อะไรเหรอคะคุณครู แอบเมาเรื่องครูในห้องน้ำอย่างนั้นเหรออืมเออหนูขอโทษค่ะ อย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวครูจะหักคะแนนร้อยแต้ม เฮ้ยไม่ได้เรียนเลยตอนนี้ ตอนนี้ก็หมดเวลากันทั้งที่นี้นาฬิกา นะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะ บ๊ายบาย ได้เรื่องอะไรอีกแล้ววันนี้ พิชากับปั้นลมบอกแล้วไงว่าอย่าทำอีก ดูเลยเห็นไหม <laughs>